สวัสดีครับ ผมชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตครับ วิทยากรและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาระบบบริหารทรัพยากรบุคคลครับ ในวิดีโอฝึกอบรมอันนี้ได้จัดทำขึ้นเป็นเรื่องของเทคนิคการวิเคราะห์อัตรากำลังด้วยภาระงาน แล้วก็การบริหารกำลังคนนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรหนึ่งที่เราสอนในนามของหลายสถาบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสถาบันฝึกอบรมธรรมนิติ แล้วก็สมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นหลักสูตรเรียกว่า Signature Course ของ Professional Training and Consultancy หรือว่า พี ที ซี นะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรอันหนึ่งที่ชื่อว่า Intensive Program นะครับ เป็นการจัดฝึกอบรม สอง วัน ซึ่งจะได้เรียนรู้เข้มข้นแล้วก็ฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดณปัจจุบันเนี่ย เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็จะ work from home กันนะครับ จะต้องมีการสัมภาษณ์ จะต้องมีการคัดเลือก จะต้องมีการวางแผนงานอะไรต่างๆกัน เยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นก็เลยคิดว่า มาทำเป็นวิดีโอฝึกอบรมก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ ในลักษณะที่นอกจากท่านจะได้ไปเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะนำมาทบทวนได้บ่อยครั้งเท่าที่ต้องการนะครับ วิดีโอเนี่ยก็จะมีเนื้อหา ประกอบด้วย หลากหลายเรื่องราวมากที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิเคราะห์อัตรากำลังนะครับ เราคงต้องเคลียร์กันนิดนึงว่าการวิเคราะห์อัตรากำลังคนเนี่ยมันเป็นประมาณไหนบ้าง และการบริหารกำลังคนที่เรียกว่า workforce management เนี่ยมันแตกต่างจากการวิเคราะห์อัตรากำลังคนอย่างไรนะครับ เราวิเคราะห์อัตรากำลังคนเนี่ยเอาเข้าจริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการรู้คือ เราต้องการรู้ว่าเราต้องการใช้ head count ของคนทำงานเท่าไหร่ เรารู้ head count แล้วเอาไปทำอะไรครับ แน่นอนเราเอาไปวาง budget เอาไปกำหนดงบประมาณในการว่าจ้าง ลองสังเกตดูนะครับว่าไอ้งบประมาณในการว่าจ้างเนี่ย เรา มันจะประกอบด้วยหลายส่วนมากมายเลยที่เราจะต้อง นำไปคำนวณนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินเดือนค่าจ้าง สิทธิประโยชน์ สวัสดิการ ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม ค่าใช้จ่ายอาจจะมีเรื่องบ้านพัก อาจจะมีเรื่อง สิทธิประโยชน์อื่นๆ เช่นประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เราจะรู้ได้ ค่าใช้จ่ายต่างๆ เหล่านี้ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องกำหนดกำลังคนที่ต้องการในแต่ละปีแต่ละปีให้ชัดเจนก่อนนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่า ในช่วงต้นปีเนี่ย ฝ่ายขายแจ้งยอดออกมาละว่าต้องการยอดขายเท่านั้นเท่านี้ ฝ่ายผลิตบอกแล้วว่ากำลังการผลิตจะต้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอช อาร์ ก็จะต้องเวียนข้อมูลไปถามหน่วยงานต่างๆ แล้วครับว่าตกลงแล้วเนี่ยต้องการกำลังคนเท่าใดนะครับ คราวนี้มีคำถามสักนิดหนึ่งว่า แล้วกำลังคนที่หน่วยงานต่างๆเขาแจ้งมาเขาวิเคราะห์มาจากอะไรเหรอเขาดูข้อมูลมาจากอะไรอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าบ่อยครั้งเนี่ยเรามา discuss กันเราเสียเวลาในการถกกันเยอะมากว่าหน่วยโน้นคนเยอะหน่วยนี้คนน้อยต้องยกคนจากหน่วยโน้นไปหน่วยนี้อย่างเงี้ยมันคุยกันไม่จบสักทีเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันต้องมีวิธีการอะไรกลางๆนะครับที่จะต้องบอกว่า เอ๊ะเราจะรู้กำลังคนมาได้ยังไงบ้างนะครับ มีวิธีการไหนที่ยอมรับกันโดยทั่วๆไป ในวิดีโอฝึกอบรมชุดนี้แล้วก็ในหลักสูตรฝึกอบรมที่ได้เป็นวิทยากรให้กับ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันฝึกอบรมธรรมนิติหรือว่า สมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยรวมทั้งที่ พี ที ซี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะแนะนำในสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการวิเคราะห์ภาระงานหรือ workload analysis นะครับซึ่ง จะเจาะลึกในรายละเอียดในวิดีโออันนี้แหละครับคราวนี้สิ่งหนึ่งที่จะคุยกันเพิ่มเติมเลยก็คือรูปแบบที่หลากหลายของการวิเคราะห์อัตรากำลังนะครับ พูดง่ายๆคือการทำให้รู้กำลังคนที่ต้องใช้นั่นแหละนะครับมันมีทั้งวิธีการเชิงคุณภาพวิธีการเชิงปริมาณนะครับแต่ที่แน่ๆวิธีการที่คำนวณออกมาเป็นตัวเลขกันเนี่ยชัดเจนนะครับอันนี้จะ ยอมรับกันได้เป็นการทั่วๆไปแน่นอนนะครับดังนั้น เราจะมา ดูความแตกต่างกันมาสักนิดนึงแล้วก็จะให้คำแนะนำครับจากบทบาทของการเป็นที่ปรึกษาในการเป็นวิทยากรให้กับหลายๆองค์กรที่ ได้ว่าจ้างเข้าไป ช่วยเหลือในการวิเคราะห์อัตรากำลังเนี่ยนะครับ จะมีบางส่วนที่อาจจะต้องใช้วิธีการ เชิงปริมาณมีบางส่วนอาจจะต้องใช้วิธีการ วิเคราะห์อัตรากำลังแบบคุณภาพหรือว่าเรียกกันจริงๆว่าวิธีการให้ผู้เชี่ยวชาญบอก หรือใช้ดุลพินิจของผู้บริหารมาบอกนะครับ ถัดมาเนื้อหาหลักก็จะคุยกันถึงเรื่องที่เรียกว่าเทคนิคการวิเคราะห์อัตรากำลังตามภาระงานหรือเรียกว่า workload ครับซึ่งต้องทำความเข้าใจกันสักนิดนึงว่า workload คืออะไรครับ ส่วนประกอบของ workload ได้แก่อะไรบ้างนะครับเราจะรวบรวมข้อมูลจาก workload ได้จากแหล่งใดบ้าง ซึ่งมันจะต้องมีแบบฟอร์มเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะวิเคราะห์อัตรากำลังตาม workload ตอนนี้แหละครับตอนนี้แหละครับจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสูตรในการคำนวณอัตรากำลังนะครับแล้วก็จะคุยกันไปด้วยว่า ทำไมการวิเคราะห์อัตรากำลังคนด้วยภาระงานเนี่ยมันจึงเป็นที่นิยมกันนะครับ หลังจากนั้นมาปุ๊บเราก็จะมาดูครับวิธีการในการรวบรวมข้อมูลสำหรับการวิเคราะห์อัตรากำลังคนละ ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลจากขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจาก ระยะเวลาในการทำงานหรือข้อมูลปริมาณงานอันนี้ซึ่ง จะจะให้ท่านลองทำเป็นเป็นแบบฝึกหัดเป็นแบบทดสอบนะครับในวิดีโอเนี่ยจะมีข้อมูลเรียบร้อยเลยเป็นไฟล์ Excel ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะ เซฟเป็นไฟล์ต่างหากออกไปจากแผ่น ซี ดี ที่ write ไปเนี่ยนะครับเอาไปใช้ทำแบบฝึกหัดแล้วก็จะได้ทดลองกัน หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะมี เรียกว่าคำเฉลยเล็กๆก็แล้วกันนะครับว่าในมุมมองของอาจารย์เนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะครับท่านลองเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างที่ท่านทำกับข้อมูลที่อาจารย์ทำดูนะครับก็จะเห็นว่า เวลาคิดเวลาวิเคราะห์เนี่ยมันจะต้องทำประมาณไหนบ้างแล้วก็แน่นอนครับเราจะคุยกันถึงเรื่องสูตรการคำนวณอัตรากำลังคนในรายละเอียดเลยนะครับ ในรายละเอียดเลยก็จะมีสูตรพื้นฐานแล้วก็สูตรที่จะให้คำแนะนำนะครับพารามิเตอร์แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยคำนวณมาได้ยังไงบ้างแน่นอนท่านจะต้อง ลองฝึกทำสูตรคำนวณอัตรากำลังคนและก็จะมีเป็นไฟล์ Excel ให้นะครับเป็นไฟล์ Excel ที่ท่านสามารถ Copy ไปลองผูกสูตรกับภาระงานก็จะคำนวณออกมาได้นะครับและเมื่อเราได้ข้อมูลอัตรากำลังคนมาเรียบร้อยละแน่นอนครับมันจะต้องเอามาเทียบกับอัตรากำลังคนที่มีในปัจจุบันแต่มันเกินการเทียบปริมาณกับปริมาณนะฮะเรื่องคุณภาพเนี่ยเอาไว้กันอีกทีนึงหมายถึงเวลาที่เราดู คนทำงานเนี่ยนะครับ มันจะดูสองส่วนนะส่วนแรกก็คือปริมาณคนนะฮะกับส่วนที่สองคือคุณภาพของคนเราละเรื่องคุณภาพของคนเอาไว้ก่อนนะละกันเอาว่าเอาเรื่องปริมาณของคนเอาให้เรียบร้อยก่อนนะครับเรื่องคุณภาพเนี่ยเราใช้วิธีการบริหารกำลังคนได้นะครับเราจะสรุปช่องว่างอัตรากำลังจากการที่ ดูว่า อัตรากำลังคนที่คำนวณได้เมื่อเทียบกับที่มีเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็จะไปหาวิธีการบริหารจัดการแหละครับยกตัวอย่างเช่น พอคำนวณอัตราคนคนกำลังคนได้แล้วนะ เราพบว่าได้ห้าอัตรากำลังคนนะหรือมี head count ห้า head count นะแต่มีคนอยู่สี่คน ท่านจะรับหรือไม่รับเพิ่มหนึ่งคนก็ได้จริงไหมถ้าท่านมั่นใจว่าคนสี่คนเนี่ยมีทักษะประสบการณ์มีฝีมือพอที่จะทำงาน ของอัตรากำลังคนห้าคนได้ก็ไม่ต้องรับครับนั่นคือการบริหารกำลังคนจริงไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าเมื่อมีอัตรากำลังคนที่ได้จากการคำนวณแล้วเนี่ยท่านจะรับเสมอไปนะเพราะด้วยความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องมาบริหารกำลังคนนะครับโดยเฉพาะในเศรษฐกิจแบบนี้มันก็จำเป็นจะต้องเซฟกำลังคนสักนิดหนึ่งเนาะไม่ให้มันมีปัญหานั่นเองนะฮะ